โอเค อย่ามอง อู้หูอย่ามองนะเว้ยอย่ามองนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงอย่ามองนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงเฮ้ยเว้ยอย่ามองนะเว้ย
โอเค
อย่ามองนะเว้ย อย่ามองนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงอย่ามองนะเว้ยเฮ้ยเว้ย โอเค
พบกับผมอีกแล้วนะฮะนายยาหมอนะครับวันนี้ เราพามาเดินชม งาน อะไรวะศาลเจ้าสังงานศาลเจ้าของมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นงานประจำปีของที่นี่นะฮะก็ โอ้โหผู้คนเยอะแยะมากมายของขายโคตรเยอะเลยบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมพาไปดูพาไปชิมกันนะครับว่าเราจะกินอะไรกันบ้างอากาศโคตรดีที่สำคัญนะโอ้โหโคตรหนาวไปก่อน
อย่าหมอนะโว้ย
เราก็มาถึงที่ ประลองยุทธนะฮะในการปาโป่ง บอกเลยว่าถ้าลูกทู่เด้งแน่นอน เคยโดนเด้งเกือบเข้าหน้าไปแล้ว เอาจริงๆที่แบบว่าดูพูดเยอะแล้วดูตื่นเต้นก็ต้องบอกว่าโดยที่สระบุรีอ่ะ แต่ก่อนอ่ะมันจะมีงาน กาชาดงานอะไรเงี้ยงานสิ้นปีแต่เดี๋ยวนี้มันหายไปนานมากแล้ว ไม่ได้เจองาน feel แบบสไตล์นี้มาค่อนข้างนานแล้วล่ะ มันโดยเลยดูตื่นเต้นเนี่ย แบบขายของขายบ้านๆของกินบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบ ม้าหมุนปลาโป่งบิงโกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนศาลากลางเราบ้านเราแม่งมีครบตอนนี้แม่งไม่มีสักอย่าง มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ เราก็ต้อง มาเสพนะฮะ เสพให้ได้เยอะที่สุด ของโคตรเยอะดูเลยแม่งกิจกรรมให้เล่นแบบว่า บอกเลย คิดถึงอ่ะ มันคิดถึงแน่อ่ะ feel แบบ มากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องลอง2 ดอก 20นะฮะ เราจะลองปาแค่2 ดอกดูดิว่ามันจะได้ไหมจะลองดูเอางี้เดี๋ยวเราลองเลือกดูก่อนดีกว่าว่าเพราะมันมีหลายร้านมาก แต่ก่อนเคยเล่นตั้งแต่5 ดอก 20ตอนนี้แม่ง2 ดอก 20เฮ้ย เราเสือกรู้เยอะไงตุ๊กตาเสือกไปรู้ราคา แต่มันเพื่อความมันนะท้าทายต้องลองดู เดี๋ยวไปลองให้ดู
อย่าหมอนะโว้ย
2 ดอก 20 บาทนะฮะ แตก2 ดอกได้ตุ๊กตาเลย เราจะมาลองวิชายุทธดู ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ครับ เส้นตรงไหนพี่ นะโม
โอ้ยจบแล้ว
อะไรวะน่ะ เฮ้ย
ไนท์อ่อนแอ ไนท์ปลาอ่อนแอ
เอาใหม่ได้ไหม เมื่อกี้ถือว่าเทส เมื่อกี้ถือว่าเทส อะไรครับเนี่ย ทำไมมันมือ
ลองตั้งใจหน่อย
ได้ตั้งใจตั้งใจ เฮ้ย ทำไมมันไม่แตกวะทำไมมันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเกิดอาเพส ไปเลิกไอ้เหี้ย40ละ เฮ้ยทำไมกูป่าไม่แตกสักดอกเลยวะ หรือมันบีอาร์ถันวะหรือหัวมันหนัก แต่เมื่อกี้ลองจับเหมือนว่าหัวมันจะหนักนิดนึงนะแต่เราอาจจะกากเองโอเคว่ากัน
อย่าหมอนะโว้ย
อย่างดีผ้าอย่างดีด้วย
ตกเป็นท่าตลาดนะฮะ
6 ใบ 50 บาทนะคะแจกแถมให้เลยจ้ะ
บิงโก 6 ใบ 50
ตามกระแสเสียงเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเราคอยเลยจ้ะ
แล้วเราจะมาดูว่าความไวในการคนอื่นบิงมันจะเยอะขนาดไหน ตอนนี้เขาก็รอคนเข้ามาให้ได้เยอะมากที่สุด
กลางบัตรกลางเบอร์เลยจ้ะ
เพื่อเรื่องต่อรอบนึงเขาจะได้แบบว่าได้ คนแม่งลั่นๆหน่อย
6 ใบ 50 บาทแจกแถมกันเลยนะจ๊ะ
คิดถึงสารกลางสระบุรีชิบหาย เอาไงวันนี้เราตุ๊กตากลับบ้านไหมครับ
ไม่เล่นเลยเฮียวันเนี้ย
เอา ต้องได้
ต้องได้แต่ไม่รู้ว่ากี่บาทต้องไปดูกัน
ลูกแรกนะจ๊ะหมายเลข16มีระวังเลยจ้ะ
A few moments later.
หมายเลขต่อไปนะจ๊ะหมายเลข12โอ้โหรักนี้มีอุปสรรคบิงชนกันน้องตรงนี้ด้วย
9
ตรวจสอบกระดานก่อนนะจ๊ะ
พอเราเหลือตัวเดียว
บิงคนเดียวตัวจัมโบ้บิงชนกันต้องแบ่งรางวัลนะคะ12 3 21หมายเลข 16
แต่คนอื่นบิงไปแล้ว
36 12 23บอก
แต่เจ๊เราไม่ยอมแพ้นะฮะเจ๊เราจะเล่นอีกรอบ
บิงชนกันต้องแบ่งรางวัลนะคะถ้าบิงคนเดียวก็เลือกได้ทั้งร้านเลยจ้ะให้ต่อแจกต่อเลยจ้ะรับโปรโมชั่นให้ 6ใบ 50 บาทเลยนะจ๊ะ
ถ้าบิงคนเดียวจะได้ตัวใหญ่ ถ้าบิงสองคนจะได้ตัวเล็ก
4ใบ 50 ไม่ให้6ใบไปเลยนะจ๊ะ 6ใบ 50บาทแจกแถมเข้าไปเลยจ้ะ
โอ้ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเหี้ยเสียงโคตรดัง ต้องลองดูนะว่าเราจะมีดวงกับเรื่องพวกส้นตีนนี้หรือเปล่านะ
ร่วมมือร่วมสนุกได้เลยจ้ะ 6 ใบ 50บาทแจกแถมให้เลยจ้ะ
ตอนนี้ ปลาโป่งสองรอบไม่แตกสักลูกฮะแล้วก็บิงโกไปรอบนึงเมื่อกี้ขาดตัวเดียวแต่คนอื่นบิงก่อน
เอาเข้ามานั่งเลยจ้ะยินดีต้อนรับเลยจ้ะ 6 ใบ50 บาทแจกแถมเข้าไปเลยนะจ๊ะ
เราก็ต้องมาคอยดูกันว่า
ตามกระแสเสียงเข้ามาได้เลยจ้ะตัวใหญ่รางวัลใหญ่นะจ๊ะตัวจัมโบ้เลยจ้ะ
มันจะเป็นยังไง รอบนี้ รอบสุดท้าย
เอาแม่ก็จ้ะรางวัลใหญ่ตัวจัมโบ้เลือกได้ทั้งร้านน้องสาวนั่งก่อนจ้ะ
เอาตังค์ไปแดกข้าวแล้ว ไอสัตว์บิงแล้ว
43 17หมายเลข13โมมี2 ช่องเอาเลือกเลยรางวัลใหญ่ทั้งร้านเลยน้อง
เอา รางวัลใหญ่ทางร้านไปเลือกไป
เอาแจกต่อไปต่อเลยจ้ะ6 ใบ50 บาทได้เลย
เดินดูก่อนเดิน
ได้เดิน ดูก่อนไปเลขต่ออีกก็ได้เดี๋ยวคิดให้ก่อนว่าจะเอาไหนเผื่อได้อีก
ได้แล้วไอ้เหี้ย
6ใบ 50 บาทแจกแถมโปรโมชั่นได้แล้วจ้า6ใบ50 บาท แจกแถมไม่เลยจ้านั่งเลยจ้ายินดีต้อนรับเลยจ้า
ได้แล้วโว้ยไปเลิก ได้แล้วเลิกดีใจไหม
และโปรโมชั่นนะคะแจกแถมไม่เลยจ้า6ใบ50 บาทรอคอยอยู่นะจ้า
ไป
ร่วมสนุกได้เลยจ้ะ ตามกระแสเสียงเข้ามาได้เลยจ้ะรอคอยกันอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะต้อนรับไปแล้วมาดูนั่งก่อนแล้วสักรอบหนึ่งมา
มาถือให้ ถ่ายรูปไปเจ๊แป๊บ เดินเลยครับเดินเลยครับ
ไปแล้วสักรอบหนึ่งก็ได้นะจ๊ะโอ้หมายเลข12มีระวังเลยจ้ะ
กูได้แล้วโว้
หมายเลข12 มีระวังเลยนะจ๊ะ
ยวู้ฮู้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเจ๊
ดีใจ เอาชนะมันได้
เราไม่ได้อยากได้ของจริงหรอฮะเราต้องการเอาชนะมากกว่า แต่ได้มาก็ ไงสีเหมาะกับหน้าปะเหมาะกับหน้ากูไหมเนี่ย ไม่เหมาะเลยนะ แต่ ได้อยู่ถือว่า วันนี้ถือว่าเสียไป140ได้พนวมอันหนึ่ง
ไอ้นี่ที่นอน
ดีกว่าไม่ได้เหี้ยอะไรเลยที่นอน โอเคไปดูต่อ
อย่าหมอนะโว้ย
ตอนนี้เราก็เล่นบิงโกเสร็จแล้วนะเราเดินเข้ามาข้างในอีก เหมือนจะเป็นคอนเสิร์ตหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าคนแม่งโคตรเยอะ เยอะจริงโคตรเยอะ แต่เราพาไปชมว่าข้างในมีอะไร โอ้ขาแดนบานเลยหน้าเวที คนเยอะมากนะฮะเต้นกันหน้าเวทียับเลย ลั่นปาก ลั่นปาก
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
ปาก
เสียง
เอวลั่นปากอ่ะลั่นปากปากปาก ข้างในก็จะมีเป็นงิ้วนะฮะ เป็นงิ้วกับว่า แบบผู้คนที่เคารพสักการะ ศาล อะไรวะ ศาลเจ้าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้ทำการบ้านเลยอันนี้มาเที่ยวเฉยก็เลยอยากถ่าย ก็จะมีคนบอกว่าสักการะบูชามีงิ้วให้ดูสำหรับคนที่ชอบนะฮะ ก็ สามารถมาแต่อาจจะมาไม่ทันแล้วแหละเพราะผมมาถ่ายวันสุดท้ายแล้ว แต่งานโคตรดีบอกเลยว่างานนี้เรา เดินลุยทั้งงาน โคตรเพลิน เจ๊ก็ได้ตุ๊กตาไปแล้วนะตอนนี้ก็สบายใจละ โอเคไงแล้วถ่ายอินเสิร์ตให้ดู
อย่าหมอนะโว้ย
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ ในร้านพี่หนานะฮะแต่เรากำลังจะไปเข้า บาร์หนึ่งนะฮะที่เป็นรุ่นพี่เราจัด นะฮะบอกว่า1 ปีจะมีสักครั้งหนึ่งเป็นบาร์หนึ่งชื่อ Muffin Bar นะถ้าจำไม่ผิดแต่เราจะเข้าไปดูพาไปชมบรรยากาศข้างในดูว่ามันเป็นยังไง มันลั่นมันม่วนซื่นขนาดไหนยังไงลองไปชมกันครับผม แล้วเราก็อยู่กับตอนนี้เราก็อยู่กับเจกบอลนี่
ครับ
ผู้ก่อตั้งหรือว่าผู้ ได้ทำ ชื่ออะไรนะครับบาร์นี่ชื่ออะไรกู
muffin bar ครับผม
Muffin bar นะ
ครับ
จุดประสงค์หลักของบาร์นี้คืออะไรครับผม
คือปกติแล้วเรา แถวแถวมุกอะไรเนี่ยมันจะมีแบบ เขาเรียกเป็นลานเบียร์พวกเพื่อชีวิต
อ่า
ด้วยเราฟังเพลงนอกกระแสอยู่แล้วเราก็เลย
อ่า
แป๊บนึงนะครับผม
<laughs> มีช่วงนี้ CEO ครับทำทุกอย่างตั้งแต่เก็บเงิน
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
เดินเก็บของ แล้วก็ไปซื้อน้ำแข็งด้วยนะเมื่อกี้ล่าสุดที่เห็นมาขับรถสวนกันไปซื้อน้ำแข็งนะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตังค์สักครู่เดี๋ยวกูตัดให้ตัดแบบ ไปอะ เจกโอนตังค์เสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้ลูกค้าเข้าอะไรต่อฮะถึงไหนนะฮะจุดประสงค์หลัก
ครับผม คือ จุดประสงค์หลักคือ เราอยากแบบอยากมีสีสัน คือเราเบื่อแบบภาพจำเดิม
อ่า ภาพจำเดิมๆที่เราเห็นว่าพวกลานเบียร์อะไรด้วยอะไรอย่างงี้
ๆใช่ครับแล้วบอกว่าพวกเหล็กสระบุรี ปากช่องต้องเป็นคาวบอยอะไรเงี้ย
อ่า
เราแบบเราฟัง
ไม่เสมอไป
ไม่เสมอไปเราก็เลยแบบ
อ่า
คือปีหนึ่งเราได้ อนุมัติ
อ่า
จริงเปล่าก็ไม่รู้ จากตำรวจ
ไม่รู้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับก็คือเราก็ได้ทำบาร์เถื่อนกลางซอยไปเลยปิดถนน
อ่า เป็นอยู่ในตลาดศาลเจ้าที่ผมเดินไปเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็ปีหนึ่งจะจัดขึ้นสักครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับปีหนึ่งแค่5 วัน
ปีหนึ่งมีแค่5 วัน
ใช่ครับ
มีตังค์อย่างเดียวคุณไม่สามารถเที่ยวร้านนี้ได้นะคุณต้อง
คือ
มาถึงจังหวะ
โต๊ะ อยากมานั่งจริงคือ walk in มาไม่ได้เลยเขาจองโต๊ะข้ามวันกันมาเลย
อ่า โอ้โหเหี้ยคิดว่าท่าช้างเชียงใหม่ ต่อคิวตั้งแต่3
<laughs>
โมงเช้า
ใช่ครับ คือแล้วนักดนตรีส่วนมากที่มาเล่นน่ะก็จะเป็นแบบปกติเขาเล่นวงตลาด
ครับผม
แต่ว่าบางคนเขาฟังเพลงนอกกระแสกันอยู่แล้ว
ก็อยากจะมาแสดงสิ่งที่ตัวเองได้รักตัวเองชอบอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ คือไม่ได้เสียตังค่าจ้างวงหรอก
แบบว่า
ก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์กันไปสนุกสนุก
งานพี่น้องงานพี่น้องโอ้มันทำให้แบบว่า
ใช่ครับใช่ ใช่ฮะ
ในงานแบบนี้ได้มีสีสันขึ้นนะเหมาะสำหรับแบบวัยรุ่น
ใช่ ใช
ที่กำลังเริ่ม่เสพเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ
แล คือเด็กบ้านเราบางคนไปเรียนกรุงเทพกันเยอะ
ใช่ใช่
แล้วแบบกลับมาบ้านเราเขาก็เบื่อ feel ภาพจำเดิม
ต้อง บอกเลยว่าเด็กเจนนี้บางทีแบบว่าความคิดเขาโหดด้วยนะ
ๆใช่ใช่
แบบว่าการแบบแฟชั่นเขาแม่งแบบว่าโหดโหดด้วยต้องแบบว่ามีพื้นที่ให้ได้แสดงออกบ้างบางทีมันแม่งโอเคมากๆโดยที่สระบุรีบ้านเราแม่งไม่มี
อ่า ใช่ ใช่ครับ ไม่มีใช่ด้วยเราก็อยู่คุกคีกับวงการทำคอนเสิร์ตกันมาตลอดนะ
ครับใช่
เราก็เลยแบบเราก็มาทำอะไรโง่ๆของเราสนุกสนุกกับเราถามว่ากำไรมีไหม
ตอบเลยว่า
มีน้อยมาก
<laughs> มีน้อยมากแต่มีความสุขมากๆมันก็โอเคใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ครับบางปีแทบติดลบเลยกินกินกันติดลบเลย
<laughs> ไม่ได้ลูกค้าคิดตังค์ผิดนะแดกกันเองติดลบ <laughs> นี่ก็ต้องขอบคุณเจคพอนนะฮะที่สร้างสรรค์
ครับผม
บรรยากาศดีๆบาร์ดีๆอะไรอย่างงี้ให้แบบว่าวัยรุ่นได้สามารถมานั่งมาแชร์ความรู้สึกมาแชร์
ครับ
แฟชั่นการแต่งตัวไม่ได้ประวัติกันหรอกแต่คือเรามาแต่งเพื่อแบบว่าให้มันได้เข้ากับบรรยากาศเข้ากับสีสันในงานโอเค ไปก่อนยังไงก็ไปก่อน อย่ามองนะโว้ย
อย่ามานะโว้ย
โอ้ยเย็ดเค โอ้โคตรมืดเลยแต่ได้อยู่ ขอบคุณครับผม เอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวขอเปิดแฟลชแป๊บ เฉียดเค แต่พูดอย่าหมอนะเว้ยสักทีครับผม
อย่ามองนะโว้ย
ครับผม
อย่าหมอนะโว้ย
โอ้โห หนักหน่วง เมื่อคืนก็นะแบต GoPro หมด ลืมเอาแบตอีกก้อนหนึ่งไปถ่าย ที่นี่ ก็เอาน่าจะเท่าที่ได้นะ เป็นการมาแบบมาพักผ่อนด้วยมากางเต็นท์นอน นี่ที่นอนที่ได้มาจากการบิงโกเมื่อคืน เป็นที่นอนเจมายไปแล้วนะฮะ นอนแล้วยวบยาบดีจังเลย เช้าเช้า อากาศดีมากจะพาออกไปดูข้างนอกดีกว่า <coughs> อากาศโคตรดี แต่วันนี้ก็จะเริ่ม ไม่เย็นเท่าเมื่อวาน แล้วแหละ เมื่อวานจะหนาวเย็นกว่านี้ ดูในกรมอุตุแม่งแดงเถือกมาเลย มันจะหายเย็นแล้วมั้ง โอ้ยอย่าเพิ่งหายหนาว เราอยู่ที่ไร่นางงันนะครับ พี่แพะก็ตื่นแล้วนะ อาบน้ำก่อน นี่ อากาศโฟลว์มาก ว่า <laughs> โอเค ไปถ่ายรูปให้ใหม่ก่อน
อย่าหมอนะโว้ย
นะฮะ เราก็ มีสัมพันธ์ทำไม กับสัตว์ ค่อนข้างมากนะครับ ส่วนตัวผมแล้ว หมาแมวรักหมดเลย ขนาดผมเหี้ยแฟนยังรักเลย ไม่เกี่ยว วันนี้เราก็อาจจะต้อง ลากันไปแล้วนะฮะ ก็เป็นวันพักผ่อนเดย์อีกหนึ่งวันของตัวผมเองนะ กับเมื่อวานเราก็ไปป่วน muffin bar มานะ เราก็เดี๋ยวนั่นแหละเราก็จะอาจจะต้องลากันไปก่อนแล้ว เพราะว่า เราไปอาบน้ำแปรงฟันทำอะไรอย่างเงี้ยวันพักผ่อนเราหมดไปไวมาก ก็ใครดูมาถึงขนาดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะในนั่งสมาธิอยู่ตรงกลางทุ่ง สวาน่านะ โอ้ นี่ก็เป็นเวลาโหยแดดไม่มาด้วยอากาศดีดี โฟลว์โปร่งๆเย็นๆนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจยาหมองนะโวยด้วยนะครับผม เราก็ขอไปอาบน้ำก่อนลากันไปก่อนนะครับ แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย bro.